โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อเนาะ พ่อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฝนตกเนาะพ่อพี่น้อง เดินทางไปอยู่ที่บ้านคำตองลอง กำลังสิเดินทางไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาส้นฮ่ม มาส้นฮ่มเนาะ เฮ็ดหยังอันนั้น เฮ็ดหยัง เอาบ่คำ สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดี ส้นฝนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ ฝนตกแฮงเนาะ ตอนนี้อยู่เถียงนาเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋ เป็นจังได๋
เอา ครับผมก่อน
ได้อยู่บ่ ระวังล้มเด้อรถนะ
อ๋อ โอ้ คือเป็นจังซี่นี่พี่น้องเอ้ย
ฝนตกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โต โพดโพเนาะ ฝนตกหลายทางพี่น้องก็ต้องได้พากันส้นก่อนเนาะ ซั่นแม่นย่านมาข้าวสารไปนำทางนะพี่น้องเอ้ย แม่น เจ้าของเถียงเพิ่นอยู่อยู่บ่นี่เนาะ บ่กล้าขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ตารางนี่แหละเนาะ บ่กล้าขึ้นเนาะ ว่าสิเดินทางไปหาน้องเตี้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่านั่นเนาะ ระยะทางเนาะ ฝนตก
ยังไกลพอสมควรเนาะ
ยังไกลอยู่ได้พี่น้อง ยังบ่ทันฮอดครึ่งหนึ่งครับนี่นะ
ยังทางมันก็ยังยากนะ
แม่น ซื้อข้าวสารแน่พี่น้อง ซื้อข้าวสารแล้วก็ซื้ออันน่ะ ขนมนำแน่เนาะ ข้าวสารคนละสอบกับอันน่ะบ่แสนพี่น้องเอ้ย แบ่งกัน ย่านมันหนัก นั่นแหละ ก็เลยอันน่ะใส่ก่อน ใส่รถแล้วก็เข้ามาส้นฮ่ม เพราะว่าตอนนี้ก็แห้งอยู่เด้พี่น้อง คำแข้งนี่เปียกอยู่เด้ เบิ่งคักแล้ว คำแข้งนี่เปียกแน่นอนเนาะ เข้าท่า เข้าท่า ฝนตกแบบนี้เนาะ พ่อพี่น้องหาตีตั๊กแตนเด้อเนาะ
หาหน่อยเนาะ หาไล่ตั๊กแตนตัดไม้แล้ว
โดย โดย นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้อง ส้นก่อนเนาะ เสือท่าเด้งเลยพี่น้องเอ้ย บ่แซน สบายดี เอ้า เจ้ายังบ่ทันสบายดีเด้อ ผมกินนี่เนาะ
ส้นฝนก่อน
ส้นฝนเนาะ
การไปได้นี่ว่าจิ
เอารถจักรมาเนาะ นั่นแหละ ก็มื้อนี้ก็ถือเอาโอกาสเนาะ พ่อพี่น้องมาถ่ายคลิปให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามาส้นฝนเนาะ ส้นฝนก่อนสิไปเฮือนของน้องเตี้ยเพิ่น มื้อนี้ทางผู้ใหญ่ทางบ่แสนเนาะ มื้อนี้เนาะ ผู้ใหญ่ทางบ่แสนเพิ่นน่ะซื้อให้ทางบ่แสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ ก็คือซื้อข้าว
ซื้อข้าว 50 โลพี่น้อง
ข้าว 50 โล
บ่ ฝนมันก็ มันตกพรวดมาแล้ว ห้วยแล้วเนาะ
เป็นจังได๋ยังบ่ซั่นยังอยู่เด้เนาะ ไป
ยังไปบ่ได้แล้วบ่จิตเลย
เปียกได้เหรออ๋อเปียกบ่แล้วบ่เซน
เปียกบ่แล้วข่อยน่ะผู้ เองมาแต่พุ่นเนาะ เนาะคันไปนี่เป็นห่วงทั้งอัน นี่แล้วนี่
ทั้งไม้ทั้งธง
ทั้งไม้ทั้งอุปกรณ์เฮานี่แหละบ่จิตเลยอุปกรณ์ไม้โทรศัพท์เฮานี่แหละเนาะ
โอ้
เอาถ่ายมาเช้าก่อนพี่น้องก็จังไปต่อ
ถ่ายมันเช้า จังไปต่อเนาะ
โดย
คือตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนบ่
เออนี่หาเก็บมะม่วงร่นแถวนี้แล้วถ่ายบ่จิตเด้
มีบ่ล่ะ
<laughs> โยเนาะ
มีบ่ล่ะ บ่มีเด้นี่เนาะบ่แซน
โดย เดี๋ยวเนาะหาเอาเลยเนาะมีกะแล้วจ้ะ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็พูดแหละเดียวก็สิถ่ายบรรยากาศเนาะให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งตอนระยะทาง ไปเลยเพราะว่าตอนนี้ยังรอถ่ายฝน เช้าก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ดิเนาะ กำลังสิไปอันน่ะ บ้านของน้องเตี้ยเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าเกิดเนาะเกิดมี อุปสรรคหน่อยหนึง <laughs> ก็คือจากธรรมชาติเนาะพ่อพี่น้อง ถึงเวลาฝนตก จากที่เบิ่งนี่คือ90หรือว่า100% พี่น้องเอ้ยก็คือมีโอกาสฝนสิตกนะจากที่บ่าวจิตเบิ่งนำโทรศัพท์นะพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่าเอาหารอให้ทางฝนเซาก่อนเนาะก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละมื้อนี้ก็ได้ขี่จักรมาคือสิขี่ รถจักรก่อนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ได้หาเงินหาคำได้เนาะพ่อพี่น้อง พุ่นแหละจังใดก็บ่จิตเองก็สิเฮ็ด ให้ได้เนาะ <laughs> ฝันไว้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็ได้บ่ได้ก็มีแต่ว่าอย่ามันเนาะใครกลัวเฮาบ่มีความฝัน นั่นแหละพี่น้อง นี่เด้เนาะ ยังตกอยู่เด้อเนาะพ่อพี่น้องยังตกอยู่เนาะบรรยากาศอยู่แถวบ้านเฮาเนาะ ในนี่แหละ สุดยอดง่ายดอกเนาะพ่อพี่น้องบ่แซน บ่ไปง่ายเด้อคันเป็นนี่
โยเนาะ ทำเช้ามาแล้วอาทิตย์เลย
ค่ำเลยนี่เนาะ
โอ้ยบ่ค่ำดอกเนาะ
ไปหา ยันค่ำเนาะ
บ่ายโมง
ยันค่ำ
บ่ค่ำดอก
ยันไปหาน้องเตี้ยอันน่ะบ้านเดียวก็ค่ำเลยนะพี่น้องเอ้ย
โอ้เพิ่นแล้วไปเอาฮอดเที่ยวก็ออกไปเลย เขาก็สั่งออกไปทางโรงเรียนเลยเมื่อทางนั้นเลย
มาทางนั้นเลยบ่
เมื่อเลยค่ำกะ
ค่ำก็เมื่อเลยบ่
แม่นค่ำแล้วก็เมื่อเลย
บ่กลับมาอีกบ่มาทางนี้
โอ้บ่มาแล้วบ่จมแล้วบัดนี้
ขี้ตมบ่
ออกโรงเรียนไปแล้ว
อยู่ทางนั้นยังว่าบ่ได้ขี้ตมเนาะ
แม่นแม่น บ่มีวงกลมพี่น้องเอ้ยเราเลขศูนย์เลย
มื้อนี้เอาเลขศูนย์มื้อนี้เนาะ
เลขศูนย์เลยสินะ ไปทางนั้นก็ซ้ำหนึ่งมาทางนี้ก็ซ้ำหนึ่งสินะ
โดยคุณเลยพี่น้องบ่ป๊าด้
โอ
คุณ
แก่ผลมาเลยเนาะ
แข่งผลมาเลยเนาะ
ดูกี่ดีนี่
ชื่อผุย
โอ้หอดยามหอดเวลาเพิ่นแหละบ่จิตเอ้ย
โอ้ พยายามเนาะบ่ได้ก็คือน่ะคันว่าบ่มีข้าวนี่ใครแน่เลยพี่น้อง
โอ้
อันนี้บัดมีข้าวแน่
กะบ่ใครคือกันมันจะเปียกเนาะ
เอ้า มีดอกเดียวใกล้ฮอดยามแล้วก็สิซื้ออันน่ะพยางเสื้อยางเอาพี่น้อง
แม่ซื้อเสื้อยางเอามื้อนี้ว่าสิซื้อไว้อยู่มื้อนี้น่ะ ซื้อบ่วะ
ซื้อมาก็คือเก่าเรื่องข้าวเฮาเนาะ ข้าวแน่พี่น้องเอ้ย
แม่น ແລະ ນີ້ແຫຼະ ກ່ອນມັນບໍ່ຕົກເບິດມື້ແລ້ວຫວາເນາະ.
ຢ້ານຕົກເບິດມື້ເດ້.
ຕົກເບິດມື້ກໍນັ່ງຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ເມືອເນາະ. ແກ່ເຂົ້າເມືອຄືເກົ່າເນາະ.
ແລ້ວ ເມືອໄດ້ໃສ ຍອມເມືອໄດ້.
ຢ້ານວ່າພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນເວົ້າກ່ອນ.
ມື້ໜ້າພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງມາສົ່ງເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ຫຼາຍເທື່ອແລ້ວວ່າຊິໄດ້.
ເຮັດໄດ້ຊະເນາະ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳກໍຈົນອັ່ງໄດ້ມື້ນີ້ເນາະ.
ມາໄດ້ເຄິ່ງທາງແລ້ວເນາະ.
ມາໄດ້ເຄິ່ງທາງແລ້ວຕິ.
ໂອ້ຍ.
ໂອ້ ຍັງໆໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພວກນີ້ເນາະ.
ເນາະ.
ຍັງຕົກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອໍ ໄລຍະທາງ ເວລາກະໄລ່ກົ້ນກັນຢູ່ເນາະ ພຸ້ນ ວິ່ງມາອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນເນາະ ພຸ້ນນະ ບໍ່ທຳມະດາພຸ້ນເນາະ. ໂອ້ ໄອ້ບໍ່ຄຳບັນທຶກຄລິບບໍ່? ແລ້ວເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ ກໍໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງບໍ່ຈິດເດ້.
ກໍໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ແມ່ນ.
ເບິ່ງເຊັກກ້ອງກ່ອນເນາະ. ເບິ່ງແນ່ເນາະ. ອໍ
ແຮງ
ຍັງຫ້ຳອີກ <coughs> ແຮງໆອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ສຸດຍອດ. ໂອ້ ໂອ້ໂຫເນາະ ແຮງນຳແຮງ ນຳມື້ແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທີແລກເນາະ ຍັງເຂົ້າ ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າ 25 ໂລເນາະ ນຳບໍ່ຈິດ 25 ໂລ ນຳບໍ່ແສນກໍ 25 ໂລ ພີ່ນ້ອງ ເປັນ 50 ໂລ ແຕ່ວ່າກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອັນນ່າ ໄປເລີຍ. ຝົນຕົກ ຕົກກໍຈົນອັ່ງພີ່ນ້ອງເບິ່ງແນ່ເນາະ. ໄປບ້ານຄຳຕອງຫຼອງພຸ້ນແຫຼະມື້ນີ້ ນ້ຳກໍຈົນອັ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຊິນານເຊົາຢູ່ ຈາກທີ່ໄປຕິດເບິ່ງນີ້ພຸ້ນເນາະ.
ທາງບ້ານຊິຕົກຢູ່ເນາະ
ທາງບ້ານນະ ຢູ່ ມັນກໍຄືຊິຕົກຢູ່ນະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງກະຮ້ອຍເນາະ 100% ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນມີໂອກາດຕົກ ກະຕົກກໍດີເນາະ. ໂອ້ ແລະມີແຕ່ວ່າຮອດຍາມໄຮ່ຍາມນາ ຍາມກ້າຍາມບຸ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກໍເລີຍເປັນມື້ນີ້ແຫຼະ. ມື້ນີ້ນະ ພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນໄປໄຮ່ໄປນາ ທາງນ້ຳ ເຈາະນ້ຳເຈາະໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າເຖິງມື້ຝົນຕົກມາໃສ່ຊ້ຳເນາະ.
ເຈາະນ້ຳມື້ນີ້ບໍ່?
ເຈາະນ້ຳມື້ນີ້ເດ້. ເອົ້າ ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ທາງບໍ່ຈິດເອງກໍດຽວຊິຖ້າຝົນສັກໜ້ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບ ແລະກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວໄປພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄຳວ່າຝົນເຊົາເນາະ ນັ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສັກເລັກສັກໜ້ອຍ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລະກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວຈິດເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ. ທ້າຍນີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຈິດເອງກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.